ลูกสาว
ค่ะ
โป๊ไปไหมแม่
อันไหนอะ
ที่เห็นเว้าอย่างนี้เลยอ่ะตรงริมสระนะริมทะเลอ่ะ
เมื่อไหร่อะ
เมื่อห้าวันที่แล้ว
อ๋อ ไปถ่ายที่เกาะล้านมา
เออ
โป๊เหรอ พี่ว่ายังได้อยู่นะ
ว้ายแม่
เอานี้เลยไหม
เออใช่
โอ้ย ของจริงของแท้โชว์ไปเถอะ โอ้ย
คือคือเรา
ไม่ใช่ซิลิโคน
ไม่คือเรารู้สึกว่า
เออพี่พี่ก็ตอนที่เขาจะลงเขาส่งมาให้พี่
อืม
แม่สวยไหม เขาถามว่าแม่สวยไหม แม่บอกเออโอเค สวยหุ่นดี อุ้ยพี่ก็แหวก พี่หยกแล้วตรงเนี้ย แม่ มันเป็นของแท้นะ โอเค จบลงเลย
โอ้
ไม่หวงเออ
เป็นคุณแม่ใจกว้างมากเลยอ่ะ
ไม่ได้หวง
มันเป็นภาพ มันไม่ใช่ของจริง มันไม่เห็นของจริง
แต่มันอีกนิดนึงคือหัวนมแล้วนะแม่
ไม่นะคะ หัวนมอยู่ข้างบน ไอ้ที่ข้างล่างนี่ไม่ใช่
เออคือ
ไม่หรอก ไม่ใช่หรอก มันเป็นลาย มันเป็น curve curve ของ curve นมอยู่แล้ว ใช่ค่ะเขายี่สิบสี่แล้วเนาะ
อือหือ
แล้วพี่ก็เห็นว่ามันเป็นอะไรที่สวยงามอยู่แล้วอะมัน มัน มันเป็นของสวยงามอะเราต้องมองว่าทุกอย่างมันเป็นดาบสองคม มันมีสองด้านอยู่แล้ว ถ้าเรามองในแง่บวกมันก็เป็นอะไรที่สวยงาม
อือหือ
ของเขาดีของเขาโชว์ เออดูกันไปเถอะ เออมันโชว์ได้ มัน มันสวยก็ดูกันไป เล็กๆน้อยๆ ไม่ใช่แบบโอ้ยมันโป๊จะแบบเกินไปอะไรเงี้ย พี่ว่ามันเป็นศิลปะอย่างหนึ่ง
อือหือจริงๆเขา
พี่ก็อยากโชว์แบบนั้นเหมือนกันนะ อืม
<laughs> จริงๆเขาขออนุญาตเราก่อนแล้ว
ใช่ค่ะ ส่งรูปมา
อืม
อ๋อ
ส่งรูปมาในไลน์ว่าแม่สวยไหม ส่งมาสามสี่รูป เนี่ย อันนี้หนูจะลง พี่ก็เลยแหวกอย่างที่บอกนั่นแหละแหวกว่าหยกตรงเนี้ยแม่ก็ถามว่าไม่เป็นไรนะ เขาก็ใส่กันแบบนี้เยอะแยะ พี่ก็เห็นว่าคนอื่นก็ใส่เยอะแยะ แล้วก็หนูยี่สิบสี่จะยี่สิบห้าแล้วนะ
อ
พี่ก็บอกโอืเคไปน่าจะโค้งสุดท้ายที่จะโชว์
ม
อา
เอ อก็คือ
ขำขำ
ก็คือตามใจลูก
คือพี่พี่มองว่าไม่ได้เสียหายตรงไหนเนาะ แล้วก็เขาไม่เคยทำอะไรให้พี่เสียใจ
อืม
ถ้าบอกว่าไม่ได้พี่หยกมันโป๊ไปแม่ว่าไม่ดี พี่ว่ามันก็มันก็จะเฟลอะพี่ความความรู้สึกนะ
อืม
อือหือ
ฉะนั้นมุมมองที่พี่มองเข้าไปมันก็เป็นภาพภาพหนึ่ง
อืม
ที่สวยงามของผู้หญิงคนหนึ่งที่หน้าสวยนมสวยแค่นั้นเอง
อือหือ
เ
อือหือ
อืม
พราะอย่างน้อยมันก็ไม่อล่างชาง มันก็ยังมี
อือหือ
curve มีผ้าปิดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเรามองแบบมันเป็นศิลปะมันก็เป็นศิลปะ
อืม
เอาจริงๆโก
อืมมองว่าสวย
โก
อาจจะมีแบบอุ้ยคนว่าโป๊ไหมก็คือคุณกับเราคนละคนกัน
อืม
คุณอ่าคุณไม่ใช่แม่เด็ก แต่เราเป็นแม่เด็ก เรารู้ว่าลูกเราเป็นยังไง
อืม อืมอืมอืม
ฉะนั้นน่ะเขาขายความสวยของเขาเขาชอบแบบนี้ อะไรที่มันมันไม่ได้ทำให้เราเสียใจ ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าอับอาย พี่พี่ว่าทำไปเถอะลูก
กับคอมเมนต์
โก
เออ พวกคอมเมนต์หื่นกามเออ
พี่พวกคอมเมนต์นี่เนาะพี่ก็แบบอย่างอย่างที่ข่าวที่ที่เรื่องอาจารย์ที่ผ่านมาเนี่ย พี่ก็ตามข่าวอยู่นะตามอยู่นะ
อ่า
แต่เนี้ยคือด้วยไอ้พวกนี้เนี่ยมันไอ้พวกเก่งไม่จริงนะ
อืม
พวกนี้คือซุกอยู่ใต้ผ้าถุง เก่งจริงเอาตัวตนมาสิจ้ามาเม้นเนี่ยมากล้าด่าเนี่ยกล้าว่ากล้าเม้นเนี่ยเอาตัวตนที่แท้จริงมาจะได้คุยกัน
อืม
จริงๆก็คือไม่จะมันไม่ใช่ของแท้ไม่ใช่ของจริงไงก็คือพวกนี้ก็คือหลบอยู่ใต้กระโปรง แล้วก็มาเม้นมีความสุขกับการเม้นก็ถ้าเราไปอะไรมากก็เหมือนไปให้ค่าเขาก็มองผ่านๆดีกว่า
เอาจริงๆการลงรูปแบบว่า เขาเรียกว่าวาบหวิวจนเกินเกินพอดีเนี่ยมันอาจจะทำให้พวก
เออ
เออเข้าหาเออพวกเนี้ย
พวกเออพวกนั้นน่ะเข้าหาเราเยอะขึ้นกลัวไหมอะแม่
เออ ไม่นะก็ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมนะก็ยังไม่มีใครเข้าหานะ
อืมยังไม่มีอะไรมาแปลกๆมาส่งของลงของลับใดๆไม่มี
ใช่ ไม่อะ ไม่ไม่มียังไม่มียังไม่มี ตอนนี้ยังไม่มีนะคะอ้าวพูดช่องทางเดี๋ยวมันมาแล้ว
อ๋อ
<laughs> เปิดช่องมาแล้ว
เออ
ไม่มีไม่มี เพราะว่าหนึ่งมันอยู่ที่ที่ตัวตนของคนคนนั้นด้วยนะบางคนมองไปโอ้ยคุณดูเหมือนง่าย
อือฮึ
ง่าย ก็ไม่ได้ง่าย บางคนดูเหมือนไม่ง่าย แต่โคตรง่ายอะไรอย่างเงี้ย
อ
ถูกไหมื
ม
ทุกอย่างมันเป็นสองด้านมันมีสองมุมทั้งนั้นเลยฉะนั้นเรามองไปในแง่บวกแล้วกัน ลูกมันยี่สิบกว่าแล้วเนาะมันยังไม่มีผัวแล้วไม่มีแฟนมันโชว์ก็โชว์ไปเถอะเดี๋ยววันหนึ่งมันแต่งงานมันมีผัวผัวไม่ให้โชว์ก็อดโชว์แล้วทีนี้อ่ะ
อืม
อืม
เออมันก็คนละมุมมอง
คลิป คลิปนี้ออกไปกลัว drama ว่าเราเลี้ยงลูก spoil เกินไปไหมคะแม่
เออ ลูกคุณลูกฉันเชื่อได้เลยว่าลูกเนี่ยขึ้นชื่อว่าลูกกับแม่ทุกคนรักหมด
อืม
เนาะพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นแม่ที่รักลูก
อืม
แล้วก็ดูว่าอะไรที่มันมันอย่างที่บอกอ่ะเขาไม่ได้ทำให้เราเสียใจแต่ไอ้แบบนี้พี่ว่ามันเล็กน้อยสำหรับพี่
อืม อืมเห็นพี่ส้มจะเปิดรับสมัครลูกเขยไม่ใช่หรอ
เปิดรับลูกเขยเหรอ
เออสเปคที่บอกอ่ะ
จริง ๆ แล้วเคยเคยเคยคุยกับหยกนะอะไรเงี้ย มันมันเหมือนแบบจะพูดยังไงดีอะ เขาเหมือนเขาสนุกกับตรงนี้เขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องมีแฟนหรือไม่มีแฟนมีคนที่แบบคุยได้เขาก็คุยอ่ะล่าสุดเนี่ยอ่ะล่าสุดที่ผ่านมาคืออกหักใช่ไหมอกหัก
อืม อืม
ช่วงสองสามวันผ่านมาพี่รู้สึกว่าเอ้ยมันมันมันหน้ามันสดชื่นมากเลยอะไรคะทำไมรู้สึกว่าคุณแบบ alert มากเลย
อ่า
เขาพิมพ์มาบอกว่า ตอนนี้เริ่มคุยกันใหม่ กับคนเก่า
คนเดิม อ๋
อ๋
เออ
อ
อ้าวมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
อ
เออเริ่มต้นใหม่กับคนเก่า
เออเริ่มต้นตอนนี้กำลังเออกำลังเริ่มต้นใหม่แล้วก็วงเล็บคนเก่า
เออ
<laughs> เป็นแม่นี่ต้องเข้าใจทันเขาไหมว่าเอ้ยมันจะสรุปมันยังไง
พี่พี่พี่ปล่อยอยู่แล้วพี่ดูพี่ดูอยู่ห่างๆแบบห่วงๆอยู่แล้วพี่เห็นทุกอย่างทุกวันของเขาว่าเป็นยังไง
อืม อืม
พี่โทรเช็คพี่โทรคุยกันทุกวัน
ค่ะ
ว่าเขาทำอะไรเขาอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะดูแล้วไม่ได้ไม่ได้อะไรก็หนึ่งคนเก่าก็คือเป็นผู้หญิงคุยกันก็ไม่ได้เสียหายอะไรถึงจะเป็นผู้ชายพี่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรถูกไหมถ้าคนที่มันจะเป็นเนื้อคู่กันคนมันจะเป็นแฟนกันน่ะ
อืม
มันก็หนีกันไม่พ้นหรอก
อืม
ถูกไหมล่ะ
ค่ะ
อืม
วันหนึ่งก็ต้องได้กันวันหนึ่งก็ต้องมีก็ต้องสืบเชื้อสายสืบวงตระกูลกันไป
อืม
ก็ภาวนาอยู่นะตอนนี้พี่กำลังยัดเยียดยัดยูไปไอ้ตัวเล็กที่ไปอังกฤษเดี๋ยวต้นเดือนหน้าไปอังกฤษ ไอ้ตัวโตเนี่ยหยกพี่ก็ พี่ก็ไล่ส่งอยู่นะพี่ก็เตะเตะตูดอยู่นะเอออยากให้ไปอยากให้ไปแล้วก็พี่หวงนะแต่บอกว่าเฮ้ยขากลับเอาเอาหลานมาฝากแม่สักคนแม่ก็ชอบนะ
อืม
เป็นเรื่องของธรรมชาติ
เนาะใช่
<chuckles>
แม่ขอตาฟ้าๆนะ
เอ
เออ
แต่ว่าเอาผมดำนะแม่ไม่ชอบผมทองทอง
อ เออ
เออ
บอกอ้าวนี่ตกลงยังไงแม่ผม คือถ้ามันพลาดไปแล้วอะ
อืม
จะไปเรียกเรียกร้องเอากลับคืนมาไม่ได้ฉะนั้นน่ะ
อืม
ถ้าคุณจะพลาดหรือยังไงแต่ก็เอาตามที่แม่ request แล้วกันนะ
ก็แสดงว่าพี่ส้มก็ไม่ติดถ้าน้องท้อง
ขอตาฟ้า
<chuckles> สมมุติ สมมุติ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันเดี๋ยว
ท้องก่อนแต่งหรือใดๆ
เออ
นี้มันพี่ว่าโลกมันเปิดเยอะอยู่ก่อนแต่ง
เออ อาอันนี้เข้าใจ
เมื่อก่อนพี่เนี่ยเถียงตาตั้งเลยวันหนึ่งอ่ะคุณน่ะเลี้ยงลูกจนโตเป็นสาวคุณก็จะเข้าใจลูกเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไปเยอะแล้ว
อืม ค่ะ
ถูกไหม พี่แม้กระทั่งเนี่ยคุยกับพี่ชัย พี่ชัยพูดเลยนะพี่ว่าเรื่องปกตินะที่มาอยู่ก่อนแต่ง
อืม
เฮ้ย
อืม
พี่ชัยเรื่องปกติแล้วก็ อ่ะทุกวันนี้ลูกสาวก็อยู่ก่อนแต่งถูกไหม แล้ว
ลูกชายก็เหมือนกัน
ลูกชายก็อยู่ก่อนแต่งแล้วสรุปแม่สองคนสองคู่เนี่ยโอ้โหตอนนี้ธุรกงธุรกิจคือเข้ามาศึกษาดูใจกันแล้วร่วมกันทำธุรกิจธุรกิจปังตอนนี้เขา
อืม
ไม่ใช่ร้อยล้านนะเป็นพันล้าน
อื้อฮือ
เออพี่ก็เลยมองว่าเฮ้ยเอาละเอาเลยเว้ยลูกกูเอาไว้อยู่ก่อนแต่งเว้ยเผื่อจะได้ธุรกิจพันล้านมาเว้ย <laughs> มันโลกมันเปลี่ยนไปแล้วอันไหนที่เป็นความสุขของลูกที่มันไม่ได้อะไรมากมายไม่ทำให้เราเสียใจก็ต้อง
เออ <laughs>
ส่งเสริมได้ก็ส่งเสริมไป
ค่ะ